สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับบ้านนาสวนไร่นะครับ กับ บ้านสไตล์โมเดิร์นของบ้านนาสวนไร่ ที่จัดสร้างให้ กับ ท่านผอ.นันทวันจันกินนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่า ตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วแล้วก็ราคาเท่าไหร่ แล้วนะครับ บ้านสไตล์โมเดิร์นครัวนอกนะครับ เป็นครัวไทยครัวนอก เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมครับผม ว่า มันจะไม่แพงอย่างที่คิดหรือว่าจะ ไปถึงไหนนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆที่จะทำบ้านสไตล์โมเดิร์น ได้ชมกัน ทุกขั้นตอนครับผม วันนี้มาเข้าแบบที่เหลือยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เมื่อวานนี้เท คอนกรีตไปได้ครึ่งหนึ่งนะครับ พอดีแบบหมด วันนี้รื้อแบบ ออกก็เอามาเข้าใหม่นะครับ กับบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ วันนี้ช่างพรกิติมศักดิ์ได้แผลไปเลือดหนึ่งแล้วครับ <laughs> งัดแบบ <laughs> เหลืออยู่ฝั่งนี้ก็ฝั่งโน้นครับผม วันนี้มาปลูกบ้านกันแบบง่ายๆของสไตล์โมเดิร์นของบ้านนาสวนไร่นะครับ วันนี้มาทำให้บ้านให้ผอ.นันทวันจันทร์ปิ่นนะครับ เพื่อนๆมารอลุ้นดูที่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับผม เอาขนาดนั้นเลยไง ถ้าแบบไม่เคาะหน้าแข้งซะก่อนนี่เสร็จไปแล้ว หลีกันบ้าง ตรงนี้เป็นในครัวนะ ในครัวนะครับเป็นครัวนอกนะครับเป็นครัวนอกอาคาร
Okay.
นะครับ อาคารบ้านก็จะอยู่ด้านนี้นะครับผม ครัวก็มาทำอยู่ข้างนอกครับเป็นครัวไทยครับผม หรือแบบใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอเข้าแบบส่วนที่เหลือครับผมแล้วก็ รถคอนกรีตเข้าช่วงบ่าย 3 โมง ครับผม อันนี้เป็นเทคานคอดิน เทคานคอดินนะครับหลัง เทเสร็จแล้วก็จะเอาแผ่นพื้นขึ้นนะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นครับผมเพื่อนๆยังไงเดี๋ยวได้รับชมครับหน้าตาเป็นยังไงครับผม ทำง่ายๆครับ ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ทำตามครับผม สร้างบ้านด้วยตนเอง ไม่ต้องไปจ้างเขาครับ ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อย นิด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  ระดับหนึ่งอะพอ โอ้ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน โอ้ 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 ขอยางได้เปรียบไง ไหนก็บ่ได้เปรียบหรอก เมื่อยหลาย มอยหลายมอยหลาย เอาสองคนเฮ้ย รับครับเฮ้ย เอาไม้
ถ่าย
ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เทคอนกรีต บนแผ่นพื้นแล้วนะครับตอนนี้เทเสร็จแล้ว กำลังกวาดหน้าลายครับช่าง ฝนฟ้าก็ครึ้มเหลือเกิน ตรงนี้เป็นในครัวนะครับเป็นในครัว9 ตารางเมตรนะครับเป็นครัวไทย ครัวนอกอาคาร นะครับ เทเสร็จแล้วก็ พอ ปูนมันหมาดนะครับ ก็ เรามาลากไม้กวาด เพื่อสร้างรอย ไว้สำหรับปูกระเบื้องนะครับ ปูนจะได้ ติดดี ฝีมือปาด ปูนก็ช่างพรครับช่างพร นานๆมาทีครับ งานสำคัญค่อยมา นอกนั้นก็ไปหาเก็บมะม่วง ที่เห็นว่างๆอยู่นี่เป็นระเบียงนะครับ เป็นระเบียง ชานพักหน้าบ้าน จะเป็น24 ตารางเมตรนะครับ เป็นระเบียง ระเบียงก็จะเป็นระแนง ไม้ เชล่านะครับ แผ่นใหญ่ ลายไม้สักนะครับ ย้อม ครับตอนนี้ถึงขั้นตอนตั้งเสาแล้วนะครับไปเอาแบบ เสามาตั้งแล้วนะครับ ถ้าเราจะให้ประหยัดก็ต้องเช่าแล้วครับผมดีกว่าซื้อ เช่าเป็นรายวันครับ นี่ก็9ต้นนี้ก็เช่าเป็นรายวันก็ รวมนั่งร้านอีก6ชุดก็ วันละ 2,000 ครับผม ยังไงเราต้องรีบ ภายใน2วันต้องคืนก่อนครับ ไม่งั้นก็ ค่าแบบกินเยอะครับ
เขาบอกว่าเลย
เลยอะไรนะ
ตอนแรกพี่บอกว่าคลองมันกว้างอยู่แล้วมัน90เลย 100 กว่าเลย
89 ตอนนี้กลายเป็น100กว่า <laughs> 100กว่าครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงหลังคาแล้วครับผม หลังใหญ่ ขึ้นโครงหลังคาแล้วครับ เป็นบ้าน2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ห้อง รับแขกนะครับผม เป็นห้องโถงแล้วก็มีระเบียง มีเทอเรสนั่งด้วยครับผม ส่วนด้าน ซ้ายมือของบ้านนาสวนไร่นี่ก็เป็นครัวนอกนะครับ และต่อระเบียงออกไปไปนั่งทานอาหารด้านนอกอีกครั้งนึงครับผม เป็น บ้านสไตล์ยก สูงนะครับยกสูงขึ้นประมาณ 65 เซนนะครับมีบันไดขึ้น3ขั้นนะครับ มีบันไดขึ้น3ขั้นครับ เหล็กเราก็จะ เสเราจะใช้2x4ครับผม จันทันก็เป็นนิ้วครึ่งคูณ3เหล็กกล่องทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆอย่าไปใช้เหล็กตัว C นะครับมันจะรับน้ำหนักไม่ค่อยดีแล้วจะเกิดอาการบิดครับผม แล้วก็แปรก็จะเป็นนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งครับ วางระยะอยู่ที่1 เมตรครับผมแปร แจนทันก็วางอยู่ระยะที่อยู่ที่เมตร30ศูนย์กลางนะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เดินแปร เสร็จแล้ววันนี้จะเก็บไล่เก็บเชื่อมทั้งหมดครับทุกรอยเชื่อมที่ เรา แตกไว้นะครับผม คือแตกไว้ เพื่อนๆอย่าไปเชื่อมเลยนะครับผมโครงเหล็ก ถ้าขึ้นโครงเหล็กปั๊บเนี่ยเพื่อนๆจะต้อง คือว่า แตกไว้ตามแนวตามรอยไว้ให้เรียบร้อยก่อนครับผมให้อยู่ก่อนครับแล้วค่อยไล่เชื่อมเก็บงานเก็บทีหลังครับผม ไม่เช่นนั้นถ้าเพื่อนเชื่อมเลยแล้วโครงหลังคาจะบิดหมดครับผมไม่ได้สูตร นี่ครับในเนื้อที่100 กว่าตารางเมตรครับผม ก็ตอนนี้ หมดไป ประมาณ 300,000 กว่าบาทครับ ก็หน้าตาอย่างนี้ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะ มุงหลังคาแล้วก็ก่อผนังแล้วไป สวยขนาดไหนเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมอีกครั้งครับ ด้านหน้านี่ที่ยังไม่ได้ขึ้นนี่เป็นเสาเทเลสนะครับเป็นเสาเทเลสเป็นครัวระเบียงด้านนอกครับผม จะมีที่นั่งพักผ่อนแล้วก็พื้นจะเป็นพื้น เป็นเชอร่าไม้หนา1 นิ้วครับผม หน้า6ยาวตลอด ตัวนี้จะย้อมเป็นสีไม้สักครับ อันนี้เป็นครัวนอกครับผมครัวไทยครัวนอกครับ ยังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้บ้านนาสวนไร่ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆไปจนเสร็จครับผม จะได้รู้ว่าทำกันยังไง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ